สวัสดีค่ะ ที ที บี ยินดีให้บริการค่ะ ลูกค้าต้องการรับบริการด้านใดคะ
อ่าสนใจรีไฟแนนซ์บ้านค่ะ
อ๋อปัจจุบันลูกค้าผ่อนอยู่กับที่ไหนคะ
ผ่อนอยู่ที่กรุงศรีค่ะ
กรุงศรีเหรอคะผ่อนมากี่ปีแล้วคะ
ผ่อนได้สามปีแล้วค่ะ
อ๋อขอโทษนะคะไม่ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านสุขสันต์วิลล่าค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อนางสาวอุษาทรัพย์จันทร์ค่ะใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตนะคะเลขที่หกสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสามค่ะ ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะเลขที่ หกสองศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้าหกหนึ่งสองค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรง
ก่อนอื่นนะคะต้องขอแจ้งลูกค้าก่อนนะคะก่อนที่เราจะแนะนำในประเภทของ product นะคะ ก็คือ
ใช่
ซึ่งซึ่งผลิตภัณฑ์บ้านของธนาคารเราค่ะมันจะมีอยู่หลายแบบเนาะ ก็คือมีสินเชื่อบ้านแลกเงินสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์ ที ที บี นะคะแล้วก็ สินเชื่อบ้านมือสองนะคะ ทีนี้สิ่งที่ลูกค้าต้องทราบก่อนนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ สี่สิทธิขั้นพื้นฐานค่ะก็คือข้อที่หนึ่งนะคะสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องค่ะข้อที่สองนะคะสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระค่ะข้อที่สามนะคะสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมค่ะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะ สิทธิที่จะได้รับการชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ
แล้วเราจ่ายเงินลูกค้ายังไง
ทีนี้ลูกค้าเอ่อถ้าหากว่าลูกค้าต้องการรีไฟแนนซ์นะคะลูกค้าต้องการวงเงินเพิ่มเติมไหมคะ
อืมต้องการค่ะ
อ๋อต้องการใช่ไหมคะโอเค เอ่องั้นเดี๋ยวอันดับแรกขอบัตรประชาชนลูกค้าก่อนนะคะ
เดือน
รบกวนลูกค้าเปิดแมสลงนิดนึงนะคะ
ปีหนึ่งอะนะคะ ไอ้คำว่ารับประกันที่ปีแล้วแต่จะเป็นหนึ่งปีนี่คือเขียนให้เลยใช่ไหมคะ
คุณดนิตานะคะ โอเคค่ะ อันนี้ จะเป็นข้อแนะนำการซื้อประกันภัยผ่านธนาคารนะคะ
แล้วเราเอาเอาแบบเก่าๆที่
ก็คืออันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าจะต้องทราบเนาะก็คือข้อที่หนึ่งนะคะผู้ซื้อควรเข้าใจว่าการซื้อประกันภัยประกันชีวิตไม่ใช่การฝากเงินกับธนาคารค่ะ
เนี่ยเหรอ
ข้อที่สองนะคะผู้ซื้อควรดูใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตหรือว่าประกันวินาศภัยของพนักงาน ข้อที่สามนะคะผู้ซื้อควรเลือกแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองตรงกับความต้องการของตนเองนะคะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะผู้ซื้อควรวางแผนและประมาณการรายรับรายจ่ายเพื่อสามารถจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยให้ครบตลอดระยะเวลาของสัญญาประกันค่ะข้อที่ห้านะคะผู้ซื้อควรเข้าใจถึงความคุ้มครองและข้อยกเว้นของกรมธรรม์นั้นๆค่ะ ข้อที่หกนะคะผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกซื้อประกันภัยด้วยความสมัครใจค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ในกรณีที่ต้องกรอกใบคำขอประกันค่ะผู้ซื้อควรกรอกด้วยตนเองนะคะหรือหากไม่ได้กรอกด้วยตนเองผู้ซื้อจำเป็นต้องตรวจสอบความถูกต้อง โดยไม่ให้ข้อความเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงนะคะข้อแปดค่ะผู้ซื้อควรสอบถามถึงสิทธิและระยะเวลาในการยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ ข้อเก้าค่ะเมื่อผู้ซื้อชำระเบี้ยประกันภัยให้ชำระเงินเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยเท่านั้นค่ะ ข้อสิบนะคะผู้ซื้อควรสอบถามถึงช่องทางการติดต่อหรือการเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมกรมธรรม์ประกันภัยจากผู้ขายนะคะแล้วก็ข้อสิบเอ็ดค่ะเมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้วผู้ซื้อควรตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่าถูกต้องและเป็นไปตามข้อเสนอขายจากผู้ขายหรือไม่นะคะ ข้อสิบสองนะคะผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายและไม่อาจใช้ข้อกำหนดข้างต้นเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือผู้บริโภคค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าสิบสองข้อปพที่ลูกค้าต้องทราบนะคะ ทีนี้ค่ะ หลักประกันของลูกค้าก็จะเป็นในเรื่องของบ้านใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าเป็นทาวน์เฮาส์หรือ
ค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ
เป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะ โอเค อยู่หมู่บ้านสุขสันต์วิลล่าเนาะ
ค่ะ
งั้นก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอสอบถามข้อมูลส่วนตัวลูกค้านิดนึงนะคะ ปัจจุบันลูกค้าพักอยู่ที่ไหนคะ
แปดสามศูนย์ทับสามสองค่ะ ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันลูกค้าประกอบอาชีพอะไรคะ
พนักงานบริษัทค่ะ
แล้วลูกค้ามีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คะ
สองหมื่นค่ะ
โอเค ที่อยู่ที่ทำงานอะไรนะคะ
สองสี่ทับห้าสี่ค่ะ
ลูกค้าทำงานบริษัทอะไรคะ
โตโยต้าค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ลูกค้าเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสามสามหกเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ งั้นข้อมูลลูกค้าก็ตามนี้นะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ ที ที บี Refinance นะคะ ก็คือเอ่อขอโทษนะคะ ลูกค้ารับเงินเดือนผ่านธนาคารอะไรคะ
ที ที บี ค่ะ
อ๋อ รับผ่าน ที ที บี นะคะ โอเค เพราะว่ากรณีสินเชื่อบ้าน Refinance นะคะ มันจะมีอยู่สองประเภทอัตราดอกเบี้ย ถ้าลูกค้าที่รับเอ่อกลุ่มที่เป็น Payroll ผ่านธนาคารนะคะ ลูกค้าจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงเนาะ ก็คืออันนี้เดี๋ยวดูตามนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นสินเชื่อบุคคลแบบมีหลักประกันนะคะ ที่ต้องจดทะเบียนจำนองหลักทรัพย์เป็นประกันหนี้ธนาคารโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรีไฟแนนซ์จากธนาคารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทหนึ่งเนาะ ซึ่งผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านของธนาคารนะคะ อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะ จะมีในเรื่องของอ่าสินเชื่อบ้าน ที ที บี Home Loan นะคะ ก็จะเป็นบ้านใหม่บ้านมือสองเนาะ แล้วก็สินเชื่อบ้านอ่า รีไฟแนนซ์ที่แจ้งไปนะคะ แล้วก็บ้านแลกเงินนะคะ ทีนี้ลูกค้าถ้าต้องการรีไฟแนนซ์ รีไฟแนนซ์มาก็จะมาดูในของหน้านี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ลูกค้าอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบแปดค่ะ
ค่ะ ลูกค้าอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ซึ่งผู้กู้จะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีค่ะ เป็นสัญชาติไทยนะคะ กรณีรายได้ประจำจะต้องขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไป เจ้าของกิจการขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท กิจการปัจจุบันจดทะเบียนดำเนินการ สอง ปีขึ้นไปนะคะ วงเงินสินเชื่อขั้นต่ำจะอยู่ที่ ห้าแสน และสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ล้านนะคะ อันนี้ลูกค้ามีผู้กู้ร่วมไหมหรือว่ากู้คนเดียว
กู้คนเดียว
กู้คนเดียวนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการกู้ สามสิบห้า ปี ไม่เกิน อายุต้องไม่เกิน หกสิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ลบ หกสิบห้า ลูกค้าจะผ่อนได้ถึง สามสิบห้า ปีเลยนะคะ เต็ม เพราะว่ามันผ่อนได้สูงสุด สามสิบห้า ปีเนาะ กรณีสมัครผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้าน ที ที บี นะคะ พร้อมกับสินเชื่อบ้านแลกเงินในครั้งเดียวกันเนี่ย สามารถขยายระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด ไม่เกินระยะเวลาที่สมัครสินเชื่อบ้าน Refinance ที ที บี นะคะ การชำระเงินก็คือเป็นการชำระแบบอัตราเดียวเท่ากันตลอดอายุสัญญาค่ะ โดยจะมีวิธีการผ่อน เงินต้นและดอกเบี้ยเป็นประจำทุกเดือนนะคะ แบบอัตราเท่ากันตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็กรณีสมัครพร้อมบัตรเนี้ยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าไม่เคยถือบัตรเครดิต ที ที บี เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกผลิตภัณฑ์บัตรเครดิต ที ที บี ควบคู่กับผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านทั้งผู้กู้หลักและผู้กู้ร่วมที่ยื่นเอกสารรายได้นะคะ เพื่อใช้คำนวณรายได้ในการสมัครสินเชื่อบ้าน โดยธนาคารจะพิจารณา ออกบัตรเครดิตให้ลูกค้าที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อบ้านนะคะ พร้อมจดจำนองตามเงื่อนไขของธนาคารเท่านั้น ผู้กู้หลักและผู้กู้ร่วมต้องมีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ และผ่านเกณฑ์ของธนาคารเท่านั้น ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการออกบัตรเครดิต โดยลูกค้าจะได้รับวงเงินอนุบัติอนุมัติบัตรเป็น ที ที บี โซฟา เท่านั้นนะคะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อบ้าน ที ที บี ค่ะ ก็คืออย่างที่แจ้งไปลูกค้าเป็นกลุ่มลูกค้ารับเงินเดือนผ่าน ที ที บี นะคะ เป็น Payroll ตอนนี้ เอ็ม อาร์ อาร์ เราจะอยู่ที่ หกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ อย่างลูกค้าดูตารางนี้นะคะ ปีที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยที่ลูกค้าจะได้รับจะอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ ค่ะ อันนี้จะเป็นในกรณีที่ ธนาคารรับภาระค่าจดจำนองให้นะคะ ก็คือจะมี สองแบบ อันนี้ลูกค้าสมัคร สาม ผลิตภัณฑ์นะคะ ลูกค้าถึงจะได้อัตราดอกเบี้ยในตารางที่หนึ่งเนาะ ลูกค้าต้องแบ่งเป็นสองตาราง ก็คือตารางหนึ่งและตารางสองนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายในเรื่องของตารางหนึ่งก่อน ก็คือ กรณีสมัครครบผลิตภัณฑ์เสริม สาม ประเภท ก็ได้แก่ เอ็ม อาร์ ที เอ Direct Debit นะคะ แล้วก็ Debit Card ถ้าลูกค้าสมัคร สาม ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ในส่วนของตารางแรก ปีที่หนึ่งถึงสามอ่ะ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสามแปด ธนาคารรับภาระค่าจดจำนองให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าจะเสียอยู่ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ ต่อปี อันนี้ปีที่หนึ่งถึงสามนะ แต่ถ้าเป็นปีที่สี่ขึ้นไปค่ะ ลูกค้าจะเสียอัตราดอกเบี้ยที่ สี่จุดหกห้า ค่ะ แล้วก็กรณีที่สอง กรณีที่ลูกค้าจ่ายค่าจดจำนองเองนะคะ อันนี้มันจะถูกลง ปีที่หนึ่งถึงสามเนี่ย แต่ว่า เอ็ม อาร์ อาร์ มันจะอยู่ที่ลบ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ปีที่หนึ่งถึงสาม อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดหกสี่ ค่ะ อันนี้ลูกค้ารับภาระค่าจดจำนองเอง แต่ปีที่สี่เป็นต้นไปอ่ะ เอ็ม อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดหกสาม นะคะ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ อันนี้ในส่วนของสมัครครบ สาม ผลิตภัณฑ์ตารางแรกเนาะ ก็จะเป็นแยกเป็นสองแบบคือ ธนาคารจ่ายค่าจดจำนองให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับลูกค้าจ่ายเอง อัตราดอกเบี้ยต่างกันที่สองตารางนี้คือ สองจุดเก้าศูนย์ กับ สองจุดหกสี่ นะคะ ต่อไป ตารางที่สอง กรณีที่ลูกค้าสมัครไม่ครบผลิตภัณฑ์สามประเภทอะค่ะ ก็คืออาจจะสมัครผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ เช่น สมัคร เอ็ม อาร์ ที เอ อย่างเดียว หรือว่า จ่ายเอ่อทำแค่บัตรเดบิตอย่างเดียว หรือสมัคร เอ็ม อาร์ ที เอ กับบัตรเดบิตสองอย่าง ก็คือสมัครไม่ครบ ปีที่หนึ่งถึงสามเนี่ย เอ็ม อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ลบ สองจุดเจ็ดสี่ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดห้าสี่ เห็นไหมคะ มันต่างกันที่อัตราดอกเบี้ยนะคะ อันนี้ลูกค้าจะต้องรับภาระค่าจดจำนองเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรณีเดียวเลยนะคะอันนี้ แล้วก็ปีที่สี่เป็นต้นไปค่ะ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดหกสาม ค่ะ อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ สี่จุดหกห้า มันจะเท่ากันในปีที่สี่นะคะ ทีเนี้ยถ้าหากว่าลูกค้าเลือกตารางแรกอะค่ะ ในส่วนของค่าจดจำนองฟรีก็คือธนาคารจ่ายให้อะลูกค้าจะต้องอยู่กับเรา ห้า ปีนะคะ ถ้าลูกค้าย้ายไปก่อน ห้า ปีอะลูกค้าก็จะเสียค่าธรรมเนียมเนาะ โอเค อันนี้พูดถึงในเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ตัว checklist เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัว checklist นะคะ อันนี้ โอเคค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น fact sheet นะคะ ทางด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น checklist checklist เนี่ยเป็น checklist อ่า การให้ข้อมูลของพนักงานนะคะ ว่าพนักงานให้ข้อมูลลูกค้าได้ครบถ้วนไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวขออธิบายในเรื่องของตัว fact sheet ก่อนนะคะ ลูกค้าดูตามไปพร้อมๆกันเนาะ ก็คือในส่วนของอันนี้นะคะ วงเงินกู้ยืมและอัตราส่วนวงเงินกู้ยืมอะค่ะ สูงสุดจะต่อหลักประกันเนี่ยร้อยละเก้าสิบห้าของตาม อ่า ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของธนาคารนะคะ ระยะเวลากู้ยืมสูงสุด สามสิบห้า ปี รวมกับอายุผู้กู้แล้วต้องไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะ ประเภทการผ่อนชำระก็คือผ่อนชำระทุกเดือนนะคะ อัตราดอกเบี้ยและการคำนวณเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับตามประกาศของธนาคารนะคะ คำนวณแบบรายวันเป็นแบบลดต้นลดดอก ลดดอกเบี้ยตามยอดภาระหนี้คงเหลือของลูกค้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนอกจากค่างวดนะคะ กรณีเริ่มสัญญาค่ะ ค่าสำรวจและค่าประเมินฟรีนะคะ ของเราจะฟรีค่าประเมินให้ เบี้ยประกันอัคคีภัยเราก็จะฟรีให้นะคะ ปกติค่าเบี้ยประกันภัยเนี่ยจะเป็นไปตามเงื่อนไขของประกันภัยอยู่แล้ว เช่นทุนประกันมูลค่าหลักทรัพย์อะแต่ของเราเราจะฟรีทั้งค่าประเมินและค่าประกันอัคคีภัยนะคะ ค่าอากรสแตมป์จะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของวงเงินกู้ค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ค่าจดจำนองร้อยละหนึ่งของวงเงินจำนองนะคะ ค่างวดก็คือกรณีขอสินเชื่อเพิ่มเติมจะมีค่างวดเพิ่มเติมนะคะ เช่นสินเชื่อบุคคล เพื่อเป็นประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ เอ็ม อาร์ ที เอ นะคะ เป็นต้นเนาะ ส่วนกรณีที่กรมธรรม์ครบกำหนดปีที่หนึ่งค่ะ ค่าประกันอัคคีภัยก็ยังฟรีอยู่ ครบกำหนดกรมธรรม์ปีที่สองเนี่ย เราก็ยังฟรีค่าประกันอัคคีภัยให้ลูกค้าตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นในเรื่องของกรณีปิดบัญชีค่ะ กรณีปิดบัญชีรีไฟแนนซ์เนี่ยไปสถาบันการเงินอื่นนะคะ ถ้าลูกค้าไปก่อน สาม ปีเนี่ยจะมีเบี้ยปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินต้นคงเหลือนะวันปิดบัญชีนะคะ อย่างเช่นวงเงินสินเชื่อลูกค้า หนึ่งล้านบาทอะค่ะ ยอดเงินต้นคงเหลือ แปดแสน นะคะ ก็คือดูตามนี้เนาะ วันเริ่มสัญญาของเราเนี่ย หนึ่งมีนาหกหนึ่งนะคะ แล้วก็ถึง หนึ่งธันวาคมหกสามค่ะ วันวันรีไฟแนนซ์เนี่ยรวมระยะเวลากู้แล้วสองปีเก้าเดือนเนี่ยแต่ไม่ถึงสามปีค่ะลูกค้าจะเสียเบี้ยปรับเท่ากับยอดเงินต้นคงเหลือนะวันปิดบัญชีนะคะอย่างเขาตัวยกตัวอย่างมาให้ก็คือเงินต้นเหลือ แปดแสน คูณ สามเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะต้องเสียค่าปรับ สองหมื่นสี่พัน บาทถ้าลูกค้าไปก่อนสามปีนะคะอันนี้ ส่วนกรณีที่สองค่ะกรณีบัญชีปิดบัญชีก่อนห้าปีแรกอันเนี้ยที่พูดไปเบื้องต้นก็คือสำหรับลูกค้าที่เลือกแบบสมัครแบบสามผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้ธนาคารชำระค่าจดจำนองให้ก็คือฟรีค่าจดจำนองอะค่ะ ลูกค้าจะต้องอยู่ห้าปีเนาะเนี้ยแต่ถ้าลูกค้าไปก่อนห้าปีเนี่ยสำหรับบัญชีฟรีค่าจดทะเบียนจำนองเนี่ยลูกค้าต้องชำระเงินคืนค่าธรรมเนียมจดจำนองให้แก่ธนาคารทั้งจำนวนนะคะ อย่างเช่น แปดแสนคูณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยลูกค้าจะต้องจ่ายคืนค่าธรรมเนียมจดจำนอง หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทก็รวมแล้วลูกค้าต้องจ่าย สามหมื่นสี่พัน นะคะ ไปก่อนโดนปรับถ้าอยู่ห้าปีต้องจ่ายคืนค่าจดจำนองให้ธนาคารทั้งหมดเนาะโอเคต่อไปนะคะจะเป็นสูตรการคำนวณแล้วก็ตัวอย่างการคำนวณอัตราดอกเบี้ยค่ะซึ่งคิดจากเงินต้นคงเหลือและจำนวนเงินในงวดนั้นนะคะดอกเบี้ยปกติเนี่ยถ้าหากเป็นดอกเบี้ยผิดนัดดอกเบี้ยปกติสูงสุดตามที่ระบุในสัญญาเงินกู้บวก สามเปอร์เซ็นต์ คิดจากค่างวดค้างชำระส่วนที่เป็นเงินต้นตั้งแต่วันที่ผิดนัดชำระนะคะอย่างเช่นลูกค้ามีสินเชื่อเงินกู้เงินต้นคงเหลือ ห้าแสน บาทสัญญาระบุต้องผ่อนชำระทุกวันที่สองอัตราดอกเบี้ย สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดในสัญญาเงินกู้ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่างวดเดือนละ ห้าพัน บาทถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยชำระงวดสองมิถุนายนแต่ในงวดสองกรกฎาคมลูกค้าไม่ชำระค่ะในงวดที่ค้างชำระมีเงินต้น สามพันห้าร้อย และมาชำระในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมอย่างตัวอย่างเนาะ ชำระทุกวันที่สองก็คือสองมิถุนายนถึงสองกรกฎาคมเนี่ยยังเป็นปกติอยู่นะคะแต่พอสองกรกฎาคมเนี่ยลูกค้าไม่ชำระลูกค้าไปชำระอีกทียี่สิบกรกฎาคมเนี่ยลูกค้าจะถูกคิดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระนะคะก็คือเงินต้น คงเหลือคูณอัตราดอกเบี้ยนะคะ คูณจำนวนวันลูกค้าผิดกี่วันล่ะก็นับไปเนาะจำนวนวันแล้วก็หารสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะมันก็จะได้ออกมาเป็นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระนะคะ ส่วน อดอกเบี้ยที่ต้องชำระสองกรกฎาคมถึงสิบเก้าเนี่ยในวันที่ลูกค้าเลทนะคะ ก็คือวิธีการคำนวณก็จะเป็นดอกเบี้ยปกตินะคะเท่ากับเงินต้นคงเหลือบวกค่างวดชำระที่เป็นเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณจำนวนวันผิดนัดนะคะหารสามร้อยหกสิบห้าวัน ก็จะได้เป็น ดอกเบี้ยออกมานะคะ กรณีที่คิดดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยค่างวดค้างชำระที่เป็นเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยปกติสูงสุดที่ระบุในสัญญาเงินกู้บวก สามเปอร์เซ็นต์ คูณจำนวนวันผิดนัดนะคะหารสามร้อยหกสิบห้าวันอันนี้ก็จะได้ดอกเบี้ยผิดนัดชำระมาด้วยนะคะ ทีนี้ข้างล่างเขาก็จะให้ดูตัวอย่างก็คือในเรื่องของรวมดอกเบี้ยที่ต้องผิดนัด อ่า ดอกเบี้ยที่ต้องชำระหากผิดนัดนะคะ ก็ A บวก B บวกกันเห็นไหมเท่ากับ สองพัน กว่าบาทนะคะ ทีนี้ข้อควรระวังนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดนะคะ กรุณาผ่อนชำระค่างวดให้ตรงวันที่กำหนด หากชำระก่อนกำหนด อาจทำให้เกิดดอกเบี้ยวันที่ชำระก่อนกำหนดจนถึงวันที่ครบกำหนดชำระได้ ทีเนี้ยกำหนดวันผ่อนชำระค่างวดระบุไว้ในสัญญากู้เงินอยู่แล้วนะคะ หากชำระล่าช้าจะมีดอกเบี้ยผิดนัด และอาจมีค่าติดตามทวงถามหนี้ อัตราดอกเบี้ยสูงสุดกรณีผิดนัดชำระหนี้เป็นไปตามประกาศธนาคารค่ะ โอเค ต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของ อ่า ประกันที่จะต้องทำเพื่อขอสินเชื่อนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ อันนี้ประกันอัคคีภัย แต่ประกันอัคคีภัยเราฟรีให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะ เนี่ย ก็คือประโยชน์ของมันนะคะ ก็คือประกันอัคคีภัยเนี่ยคุ้มครองสิ่งปลูกสร้างที่เป็นหลักประกัน บรรเทาความเสียหายจากอัคคีภัยหรือภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือให้ความคุ้มครองความเสียหาย ต่อทรัพย์สินที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากไฟไหม้และภัยอื่นๆตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์โดยเงินค่าสินไหมทดแทนได้รับจากประกันภัย ธนาคารจะให้นำมาจ่ายค่าซ่อมแซมทรัพย์สินที่ได้เอาประกันภัยไว้ ให้นำหักชำระหนี้ค้างชำระของผู้กู้และธนาคารจะคืนเงินที่เหลือให้แก่ผู้กู้นะคะ ทีนี้ทุนประกันเท่ากับราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างไม่รวมที่ดินและรากฐานนะคะ ระยะเวลาความคุ้มครองเท่ากับระยะเวลาเงินกู้ ก็คือช่วยลดภาระกับลูกค้าสำหรับค่าเบี้ยประกันภัยต่อปี ธนาคารจะช่วยเป็นผู้ประสานงานการเรียกค่าสินไหมทดแทนที่ไม่เป็นธรรมให้กับลูกค้าค่ะ ธนาคารมีมาตรการช่วยเหลือพิเศษกรณีลูกค้าประสบภัยพิบัติด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นในเรื่องของ เอ็ม อาร์ ที เอ นะคะ ประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ ก็คือประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อบ้านนะคะ อันนี้มันจะคุ้มครองในเรื่องของหากผู้กู้เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง บริษัทประกันจะเป็นผู้รับผิดชอบชำระหนี้แทนผู้กู้ตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะ ภาระหนี้จะไม่ไปตกที่ทายาทผู้เสียชีวิตนะคะ บริษัทประกันจะเป็นผู้ชำระหนี้แทนตามทุนประกันและเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ และถ้าหากว่ามีทุนประกันส่วนที่เหลือจากภาระหนี้จะมอบให้กับทายาทต่อไปนะคะ ก็คือเบี้ยประกันเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ถ้าหากกรมธรรม์มีระยะเวลาตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ทุนประกันไม่เกินวงเงินสินเชื่อนะคะ จะแบ่งเป็นสามประเภทก็คือ หนึ่ง ทุนประกันเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ทุนประกันเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ สาม ทุนประกันเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กรณีกู้ร่วมเนี่ย ทุนประกันภัยต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินสินเชื่อที่อนุมัตินะคะ ระยะเวลาความคุ้มครองก็จะแบ่งเป็น สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี กรณีผู้กู้อายุ ห้าสิบหกถึงหกสิบห้า สามารถเลือกระยะความคุ้มครอง ห้า ปีได้นะคะ ธนาคารไม่บังคับให้ลูกค้าทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะคะ ซึ่งประกันตัวนี้เป็นแค่เพียงทางเลือกของลูกค้านะคะ ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ ทำหรือไม่ทำก็ได้ ไม่มีผลต่อการอนุมัติพิจารณาสินเชื่อค่ะ ซึ่ง เอ็ม อาร์ ที เอ ของเราเนี่ยจะรับประกันโดยบริษัท Prudential ประกันชีวิตนะคะ โอเค อันนี้ลูกค้าก็เข้าใจดีเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของเอ่อช่องทางการติดต่อร้องเรียนนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือร้องเรียนนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่สาขาธนาคาร ที ที บี ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ call center หนึ่งสี่สองแปด นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยว ขออธิบายเรื่องของ checklist แล้วก็อันเนี้ย fact sheet เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งตัว checklist อะค่ะ เดี๋ยวอันนี้ลูกค้าลงนามเนาะ checklist นะคะ แต่นี้ขออนุญาตอ่านให้ลูกค้าฟังนะคะ ตัว checklist ก็คือพนักงานเนี่ยได้พิสูจน์ตัวตนของลูกค้าโดยขอบัตรประชาชนลูกค้าไหมนะคะ ลูกค้าทำ เค วาย ซี ไหม หรือว่า สอบถามวัตถุประสงค์การขอสินเชื่อหรือไม่นะคะ สอบถามรายละเอียดของหลักประกันที่ลูกค้าจะมาใช้ขอสินเชื่อหรือไม่นะคะ แล้วก็แจ้งสี่สิทธิขั้นพื้นฐานไหมนะคะ อธิบายเปรียบเทียบความแตกต่างในทางเลือกของประเภทอสังหาริมทรัพย์หรือไม่นะคะ ให้ลูกค้าเลือกหรือว่าไม่เลือกหรือไม่ทำประกันชีวิตคุ้มครอง เอ อาร์ ที เอ ก็ได้นะคะ อธิบายรายละเอียดที่สำคัญของผลิตภัณฑ์ให้ครบทุกหัวข้อที่เป็นไฮไลท์ใน fact sheet ค่ะ อธิบายคำนวณกรณีปิดบัญชีรีไฟแนนซ์ไปสถาบันการเงินอื่นหรือปิดก่อนสามปีไหมนะคะ หัวข้อนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ลูกค้าพนักงานเนี่ยได้ อธิบายวัตถุประสงค์การลงนามไหม แต่ทีเนี้ยมันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวขอแจ้งลูกค้านิดนึงนะคะ เอกสารวันนี้ลูกค้าเตรียมมาหรือเปล่าคะ
เตรียมมาค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเอกสารลูกค้าหน่อยนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นในเรื่องของใบสมัครนะคะ เดี๋ยวลูกค้าลงนามใบสมัครตามที่พนักงานติ๊กไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลของตัวเองคร่าวๆได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตสอบถามก่อนค่ะ มันจะมีให้ลงนาม สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ จะเป็นในเรื่องของ พี ดี พี เอ ค่ะ พี ดี พี เอ เนี่ยเป็นเอ่อ เอกสารขอความยินยอมบริหารข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้าธนาคารทหารเอ่อ ที ที บี เนี่ยมีนโยบายในการดูแลและบริหารจัดการข้อมูลลูกค้าตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เพื่อรักษาความปลอดภัยและป้องกันการรั่วไหลข้อมูลอย่างเข้มงวดค่ะ ธนาคารจึงขอความยินยอมใช้เก็บรวบรวม เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลรวมถึงสำรวจความคิดเห็นเพื่อนำมาใช้วิเคราะห์วิจัยนะคะ ตลอดจนนำเสนอผลิตภัณฑ์ บริการหรือว่าสิทธิประโยชน์ของธนาคารนะคะ รวมทั้งพันธมิตรของธนาคารด้วยแหละ ซึ่งลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ โดยไม่มีผลต่อการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็พิจารณาสินเชื่อใดๆค่ะ หากต้องการถอนความยินยอมในภายหลังสามารถดำเนินการได้ผ่านสาขาธนาคารหรือช่องทางอื่นๆนะคะ อย่างเช่น Contact Center เนาะ อันนี้ลูกค้าลงนามด้านล่างนะคะ แล้วก็ติ๊กยินยอมกับไม่ยินยอมค่ะ ส่วนที่สองนะคะ จะเป็นในเรื่องของ Market Consent ค่ะ เอกสารฉบับนี้ขอความยินยอมให้ธนาคารเปิดเผยข้อมูลต่อบริษัทในกลุ่มธนาคารนะคะ เช่น บริษัท Prudential ประกันชีวิตค่ะ บริษัทธนชาตประกันภัยค่ะ แล้วก็บริษัทอื่นที่เป็นพันธมิตรกับเรานะคะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้จะสามารถนำข้อมูลของลูกค้าไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะ เช่น ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ บริการ สิทธิประโยชน์โปรโมชั่น และข้อเสนอพิเศษต่างๆ ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามนะคะ จะเป็นในเรื่องของ เอ็น ซี บี ค่ะ เอ็น ซี บี เนี่ยเป็นเอกสารเพื่อแสดงความยินยอมให้ให้บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติเปิดเผยข้อมูลเครดิตของลูกค้าต่อธนาคารนะคะ เพื่อธนาคารจะได้มีสิทธิ์ทราบข้อมูลเครดิตลูกค้า เพื่อนำมาขอประกอบวิเคราะห์สินเชื่อตามคำขอลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าลงนามด้านล่างเนาะ แล้วก็สุดท้ายค่ะจะเป็นแบบจำลองเครดิตนะคะ ซึ่งเอกสารฉบับเนี้ยเป็นเอกสารที่ให้ธนาคารสามารถนำข้อมูลเครดิตลูกค้าไปใช้ประกอบทำแบบจำลองเครดิตค่ะ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์สินเชื่อให้แก่ลูกค้าได้ ซึ่งลูกค้ามีสิทธิ์ยินยอมหรือไม่ยอมก็ได้นะคะ โอเค ลงนามนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น checklist เพิ่มเติมนะคะ อย่างที่เจ้าหน้าที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็เป็นลงนามเอกสารต่างๆครบไหมนะคะ ทบทวนรายการให้ลูกค้าทราบไหมนะคะ แล้วก็ตรวจการลงนามให้ลูกค้า แจ้งช่องทางการติดต่อนะคะ ส่งมอบเอกสารสำคัญเนาะ ทีนี้นะคะ ผลจะทราบภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำการนะคะ แต่ว่าขั้นตอนของเราอ่ะก็คือจะทราบผลอนุมัติเบื้องต้นเนาะ หลังจากนั้นธนาคารก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปประเมินบ้านของลูกค้านะคะ แล้วเราก็จะมานัดหมายทำนิติกรรมสัญญา ลูกค้าจะต้องไปแจ้งไถ่ถอนจากที่เดิมเนาะ ถ้าหากว่าอนุมัติแล้วนะคะ อ่า แล้วก็เราเราก็มาลงนามในสัญญานะคะ ทีนี้แล้วเราก็ค่อยไปจำนองเนาะที่ที่ดินนะคะ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของเอกสาร fact sheet นะคะ ให้ลูกค้ากลับบ้านไปได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ หากมีข้อมูลแจ้งเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่จะแจ้งไปไปที่ลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะ วันนี้รับเอกสารลูกค้าครบถ้วนนะคะ จะแจ้งผลการดำเนินการเป็นระยะเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการ ที ที บี ค่ะ สวัสดีค่ะ